อริยสัจคืออะไร มีเท่าไหร่ ได้แก่อะไรบ้าง ใครยังไม่ได้คำตอบนะครับ ลองมาหาคำตอบกันในคลิปนี้กันนะครับ คำว่าอริยสัจนะครับ แปลว่าความจริงอันประเสริฐ มาจากคำสองคำ ก็คือคำว่าอริยะที่แปลว่าประเสริฐ กับคำว่าสัจจะที่แปลว่าความจริง ทีนี้ถ้าเราจะหาคำตอบว่าความจริงอันประเสริฐที่ว่านี้มีกี่ประการ มีอะไรบ้าง เราลองไปฟังคำตอบในสิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้กันดีกว่านะครับ
พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ว่า พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดๆ ในการยืดยาวนานฝ่ายอดีต ท่านได้ตรัสรู้ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง พระพุทธเจ้าองค์ใดๆ ที่จักได้ตรัสรู้ต่อในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคต ก็จักได้ตรัสรู้อริยสัจสี่อย่าง และแม้พระพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ในการปัจจุบันนี้ ก็ได้ตรัสรู้อยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ซึ่งก็หมายถึงอริยสัจสี่ประการนั่นเอง ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้นเหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดูตัวหนังสือสีแดงๆนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเราก็สามารถสรุปสั้นๆได้ว่าอริยสัจความจริงอันประเสริฐนั้น มี4ประการก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคนั่นเองนะครับ